ข่าวด่วนครับคุณผู้ชมครับสำนักข่าวของนิวเซนเกาหลีใต้ได้รายงานว่า blackpink กำลังจะปล่อย solo เดี่ยวของ rose และลิซ่าเร็วๆนี้ทั้งนี้ตัวแทนของ YG ได้ออกมาบอกว่า rose และลิซ่านั้นกำลังจะปล่อยผลงานเพลง solo เดี่ยวโดยจะมีกำหนดแบบแผนที่ชัดเจนรวมไปถึงการจัดทำ MV ด้วยเช่นกันซึ่งคนแรกที่จะถูกปล่อยออกมาให้ชมนั่นก็คือ solo เดี่ยวของ rose ครับโดยทางเอเจนซี่ได้บอกว่าจะมีกำหนดปล่อยออกมาในช่วงกลางเดือนมกราคม 2021 นี้นั่นเท่ากับว่าจะปล่อยออกมาก่อนคอนเสิร์ต Blackpink The Show นั่นเองส่วนของลิซ่านั้นจะถูกปล่อยออกมาตามหลังจาก rose ปล่อยออกไปแล้วจากที่คิดก็คงจะเป็นระยะ 1-2-3 เดือนประมาณนี้ครับแต่ทั้งนี้นะครับก็ยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดของลิซ่าเช่นกันครับแล้วก็ส่วนของjisooนั้นจะมาหลังจาก solo เดี่ยวของลิซ่ากับ rose จบไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Snow อยู่นั่นเองและนี่คือข่าวที่ทางนิวเซนเขาได้เขียนขึ้นมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือแบบแผนดำเนินกิจกรรมของ blackpink จาก YG Entertainment ที่เขาพูดเอาไว้คร่าวๆและก็บางส่วนนั้นก็มีแผนออกมาแล้วจริงๆก็ดีใจไหมก็ดีใจครับแต่อย่าลืมว่านี่คือ YG ถ้าเป็นแฟนคลับจาก YG ก็อย่าไปเชื่อจนกว่าจะได้เห็น teaser โปสเตอร์หรือ MV teaser ก่อนเรื่องเก่งๆ8 MV ใน1ปี solo ต่อกันทุกคนยังตาตึงใจผมอยู่จนถึงปัจจุบัน <laughs> และนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ARAI CHANAL น้อยๆแห่งนี้ได้อยู่รอดปลอดภัยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ